สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมกุหลาบแดงแห่งสิชลนะคะวันนี้นะคะเพื่อนกุหลาบแดงก็จะพาเพื่อนๆมาดูต้นไม้หน้าบ้านของกุหลาบแดงกันนะคะสำหรับคนที่รักต้นไม้นะคะทุกๆท่านเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นไม้หน้าบ้านนะคะกุหลาบแดงก็ปลูกเอาไว้แต่ว่าเขาจะสวยมากๆเลยค่ะใบนะคะนี่จะสวยมากๆเป็นมันแบบนี้เลย เนี่ยเขาจะแววมากๆเลยสาเหตุก็คือต้นนี้นะคะอาจจะถึงน้ำแล้วก็เป็นไม้อวบน้ำที่แก่เร็วก็ทำให้เขา สวยแววเลยนะคะแล้วมาดูต้นนี้กันนะคะต้นนี้ก็จะผิดกันนะคะ ต้นนี้เหมือนกับว่าเขายังไม่ถึงน้ำเท่าไหร่นะคะ สีเขายังไม่แววนะคะ อาจจะขาดน้ำไปนิดนึงก็ได้นะคะต้นนี้เพื่อนๆและมาดูต้นอีกต้นหนึ่งนะคะต้นนี้ก็แววนะคะ นี่ค่ะ แววมากเลยต้นนี้อาจจะถึงน้ำดีมากค่ะ นี่เพื่อนๆสังเกตเลยนะคะ เขาจะสวยมากๆเลย และเดี๋ยวกุหลาบแดงจะบอกว่า ทำอย่างไรให้ต้นไม้ของเพื่อนๆสวยเหมือนต้นนี้นะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าทำอย่างไรให้ต้นไม้ของเพื่อนๆจะเต้นจะเป็นต้นอ่าเขาเรียกว่าเพชรเพชรน้ำหนึ่งนะคะถ้าจำไม่ผิดนะคะ เนี่ยแต่ละต้นของกุหลาบแดงนะคะเพื่อนก็จะเห็นว่า เขาจะสวยแล้วก็ดูแบบ ชุ่มชื่นนะคะสวยมากๆเลยและกำลังแตกหน่อดีมากๆเลยนะคะเพื่อนเนี่ยค่ะ แทงหน่อดีเลยนะคะเนี่ยกำลังแทงหน่อขึ้นมาเกือบทุกต้นเลยนะคะนี่นี่นี่กำลังแทงหน่อขึ้นมาเลยค่ะนี่ค่ะกำลังแทงดินขึ้นมาเลย นี่ค่ะ นี่ขึ้นมาหลายหน่อเลยนะคะ นี่ค่ะต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะกุหลาบแดงปลูกเอาไว้ก็ไม่กี่ต้นแต่ว่าอยากได้พันธุ์เยอะๆค่ะก็เลยเนี่ย เขาก็เริ่มจะมีหน่อขึ้นมาให้แล้วแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเหมือนกันเลยทุกต้นนะคะ แล้วสวยทุกต้นค่ะ สาเหตุนะคะกุหลาบแดงก็มา อ่าเพิ่งมารู้นะคะว่ากุหลาบแดงทำยังไงนะคะหนึ่งนะคะเพื่อนๆรองน้ำอย่าให้ขาดนะคะ เนี่ยน้ำขาดแล้วนะคะวันนี้แต่ว่าต่อไปถ้าเป็นของเพื่อนๆเพื่อนๆรองน้ำไว้นะคะเขาจะสวยมากๆเลยเนี่ยค่ะวันนี้น้ำขาดแล้วกุหลาบแดงยังไม่ได้ใส่นะคะ และที่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการบำรุงนะคะบำรุงตัวไหนบ้างเดี๋ยวมาดูว่ากุหลาบแดงใช้ตัวไหนบำรุงต้นไม้ประดับของเพื่อนๆให้สวยเขียวแล้วก็ใบแววเป็นมันแบบนี้นะคะไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ และนี่ค่ะเพื่อนๆเตรียมน้ำประมาณสองลิตรนะคะ แล้วก็ แร่ธาตุตัวนี้คือปรับสภาพดิน ให้ดินที่เป็นกรดเป็นด่างนะคะกลับมาเป็นกลางนะคะแล้วก็เราสามารถ เสริมจำพวกนี้ลงไปนะคะเขาก็จะได้กินเต็มที่อาหาร ได้กินอาหารเต็มที่ต้นไม้ก็จะงามนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำก็มี มีน้ำแล้วก็แร่ธาตุแล้วก็มีไข่นะคะ แล้วก็ผงชูรส แล้วก็ตัวขี้เถ้าถ่านตัวนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาเรามาดูวิธีทำกันค่ะ เริ่มต้นนะคะนี่ค่ะ ไข่หนึ่งใบ นะคะไข่คือขาดไม่ได้เลยค่ะ ส่วนต้นไม้ของกุหลาบแดงจะขาดไข่ไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ เราตีไข่ให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ตีให้เข้ากันนะคะ โอเคเมื่อได้แล้วเราก็เติมน้ำลงมานิดนึงนะคะ แล้วก็คนๆให้เข้ากันก่อนนะคะเนี่ย นี่ค่ะ จากนั้นพักไว้นะคะ แล้วเพื่อนๆมาทำแบบนี้ค่ะ เติมแร่ธาตุลงไปในน้ำสองช้อนนะคะ สองถึงสามช้อนได้นะคะน้ำสองลิตรใส่สองถึงสามช้อนได้ค่ะ สองช้อน สามช้อนนะคะ แล้วก็ตัวแร่ธาตุเอ่อตัวขี้เถ้าถ่านนะคะก็ใส่ลงไปด้วยนะคะ สองช้อนนะคะสองช้อนแบบนี้นะคะเพื่อน สองช้อนชาพอค่ะอย่าใส่เยอะนะคะเพราะว่ามันก็จะเป็น อ่ากรดอีกต่างหากนะคะหลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆเตรียมตัวนี้เลยค่ะผงชูรสนะคะขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะ ทำให้ต้นไม้ของเรานี่สวยงามเราก็ใส่ประมาณหนึ่งช้อนแบบนี้ลงไป นี่คือสูตรง่ายๆที่กุหลาบแดงดูแลต้นไม้ออกมาสวยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็นำไข่ตัวนี้ นะคะ เทลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็คนๆให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะเราจะได้น้ำหน้าตาแบบนี้มานะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆดูแลต้นไม้ง่ายแค่นี้นะคะจะเป็น พืชผักสวนครัวไม้ประดับไม้แขวนหรือจะเป็นต้นไม้ที่เพื่อนๆต้องการดูแลเป็นต้นๆไปก็สามารถทำแบบนี้ได้นะคะแล้วก็จะออกมาสวยมากๆถ้าทุกคนทำได้นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาดูแลไม้ประดับหน้าบ้านกันนะคะจะเป็นไม้แขวนไม้มงคลได้หมดเลยวิธีการใช้นะคะเรานำตัวนี้ไปรดต้นไม้ได้เลยค่ะอันนี้ค่ะ พอเราได้น้ำแล้วนะคะ เราก็นำมารดเลยค่ะเนี่ยรดลงไปแบบนี้นะคะเพื่อนๆหนึ่งแก้ว นะคะ นี่นะคะ นี่รดลงไปเลยนะคะหนึ่งแก้วแบบนี้นะคะ รดลงไป ทุกต้นเลยนะคะแล้วก็นี่ต้นไม้แบบนี้นะคะเพื่อนๆรดลงไปเลย นะคะ นี่รดลงไปเลยแล้วเรารดแต่ด้านบนนะคะต้นไม้นะคะเทคนิค กุหลาบแดงก็จะใช้นะคะ น้ำที่เรารดด้านบนนะคะต้นข้างล่างก็ได้กินนะคะเราจะได้ไม่เสียของนะคะนี่คือเทคนิคการดูแลต้นไม้ของกุหลาบแดง เรารดด้านบนด้านล่างก็ได้กินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะต้นไหนที่ยังไม่ถึงเราก็รดลงไปแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะ รดลงไปทุกต้นนะคะ จะทำให้แตกกอดีมากแล้วก็ต้นไม้ของเราก็จะสวยแตกกอใบเป็นมันเลยล่ะค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ แล้วก็นะคะ แม้แต่บอนสีของเรานะคะบอนสีของเราก็ใช้ได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่บอนสีนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเนี่ย แตกกอออกมาเพียบ เยอะมากๆนะคะบอกได้เลย เยอะมากๆค่ะ เนี่ยค่ะถ้าเราทำเนี่ยค่ะกุหลาบแดงก็จะใช้จากด้านบนเหมือนกันนะคะต้นนี้ยังไม่ค่อยถึงนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็สามารถรดลงไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะต้นนี้เห็นไหมคะพอเราทำบ่อยๆนะเขาจะอวบมากๆค่ะ นี่ แล้วนี่ค่ะต้นนี้นะคะอาจจะขาดนิดนึงเราก็เติมนะคะ แล้วเวลาเรารดเสร็จนะคะเพื่อน เราจะรดน้ำตามสักนิดนึงนะคะ เอาน้ำตามนิดนึงนะคะแล้วส่วนบอนสีนะคะเพื่อนๆก็รดลงไปแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่แหละค่ะนี่ อันนี้คือน้ำของเขานะคะข้นๆเราก็สามารถราดลงไป นี่ค่ะ ราดลงไปเลยนะคะ ก็บำรุงให้เขานะคะเนี่ย นี่ค่ะ จากนั้นเราก็ไปเอาน้ำมารดนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะเราหาน้ำเปล่านะคะ มารดซ้ำอีกทีนึงนะคะเพื่อนรดลงไปแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะ รดลงไป นะคะ นี่ นี่ค่ะ ก็รดทุกต้นนะคะที่ที่เราต้องการนะคะ นี่แหละค่ะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ รดให้เขาอิ่มน้ำแล้วเขาก็จะซึมลงมาด้านล่างนะคะเนี่ยต้นไม้ข้างล่างเราก็ได้กินนะคะ นี่ เทคนิคที่กุหลาบแดงนะคะ เขาจะออกมาสวยใบเป็นมันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็จะได้ต้นไม้ที่สวยนะคะ นะคะ ก็จะงามแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เหมือนที่เห็นเลยนะคะ ได้ทุกต้นเลยนะคะ ได้หมดเลยนะคะจะเป็นบอนเป็น ผักสวนครัวก็ได้นะคะ เนี่ย เอาแบบง่ายๆนะคะเพื่อน นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆวิธีการดูแลต้นไม้ของกุหลาบแดงเขาถึงได้สวยแบบนี้นะคะ ทุกคนสามารถลองไปทำกันดูได้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกุหลาบแดงกดติดตามมาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่กุหลาบแดงนำมาแบ่งปันกันนะคะเป็นไอเดียปลูกต้นไม้ไม้ประดับอะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อน นี่แหละค่ะลองไปทำกันดูได้นะคะเอามาแจกเพื่อนๆค่ะ นะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ โอ้โหเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ย กุหลาบแดงทำเอาไว้เพื่อนๆดูนะคะหน่อเพิ่งขึ้นมาเยอะเลย นี่ค่ะพอรดน้ำนะคะเขาก็ เขาก็โผล่ขึ้นมาเต็มเลยค่ะเพราะว่ากุหลาบแดงทำไว้ก่อน รอบสองรอบแล้วนะคะนี่กำลังขึ้นมาเต็มเลยค่ะ โอ้โหเลยนะคะเนี่ยเพียบเลย เราเขาอยู่ในดินอยู่นะคะเรามองไม่เห็นโอ้โหต้นนี้ด้วยค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ เยอะขึ้นมาเยอะเลยค่ะหน่ออยู่ในดินหมดเลยค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆจ้า